จริงๆมันน่าจะจำได้เพราะเราเพราะเราท่องไอ้สเปกตรัมมาแล้วใช่ไหม อะไรอ่าไม่แหละเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวจะอธิบายทีหลัง ข้อสามทำเองไหมครับ พี่จะไม่เตือนน้องนะครับว่า มันถามเป็นกิโลจูล จะดูน้องจำได้หรือเปล่านะ ว่าอย่างนี้ไม่ได้เลยนะทุกอย่างต้อง อ๋อหมดแล้วใช่ไหมครับ นะครับเดี๋ยว แล้วอะไรครับ น้องขีดได้ยังข้อสามเขาเป็นกดเบแล้วล่ะฮะ <laughs> ข้อสามบอกว่าแสงสีม่วงมีความยาวคลื่นเท่านี้แสงสีอะไรเนี่ยอีกตัวหนึ่งมีความยาวคลื่นเท่านี้ต่างกันกี่กิโลจูลก็ไม่ยากใช่ไหมก็หน้าที่เราคือก็หาแต่ละตัวออกมาถูกไหมครับตัวแรกก็คือ E ประมาณเท่าไหร่ครับ E หนึ่งแล้วกันนะ E หนึ่ง สองคูณสิบกำลังลบสิบหกหารด้วยอันนี้นาโนเมตรอยู่แล้วใช่ไหมก็สี่ร้อยนาโนเมตรก็ใส่เข้าไปถูกไหมถัดมา E สอง อันนี้คล้ายๆกล้วยหอมนิดหนึ่งนั่นมัน B หนึ่ง B สอง คือสองคูณสิบกำลังลบนี่เป็นการประมาณหารด้วยเอานี่นาโนเมตรเสร็จแล้วก็เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันสองร้อย ข้อนี้มันนาโนเมตรอยู่แล้วเนาะเราก็เลยยัดสูตรด้วยความมั่นใจนะครับแล้วเราก็โจทย์ถามว่าต่างกันเท่าไหร่ถูกไหมมีพลังงานมากกว่ากันเท่าไหร่ต้องจับลบกันถูกไหมน้องว่าก้อนบนกับก้อนล่างใครเยอะกว่า หารสี่ร้อยกับหาร หนึ่งพันสองร้อย ใครได้เยอะกว่าหารสี่ร้อยถูกต้องครับผมเพราะฉะนั้นน้องได้ว่าเดลต้า E ใช่ไหมก็คือจับ E หนึ่ง ลบด้วย E สอง ถูกไหมครับก็ได้ออกมาเป็นจับลบกันพี่ดึงตัวร่วมหน่อยเนาะจะได้ไม่งงนะสองคูณสิบกำลังลบสิบหกแล้วพี่ดึงตัวร่วมตัวนี้มาข้างในจะเหลือหนึ่งส่วนสี่ร้อยลบด้วยอะไรครับหนึ่งส่วน หนึ่งพันสองร้อย ใช่ไหมครับจบเรียบร้อยไม่น่ายากมั้งนะก็ได้ไปแล้วได้เป็นสองคูณสิบกำลังลบสิบหกอันนี้คูณสามบนสามล่างเพราะมันเป็นคอรนอถูกไหมฮะสามลบหนึ่งเป็นสองหารด้วย หนึ่งพันสองร้อย ครับจบเรียบร้อยจะตัดเลขไม่น่ายากเนาะสี่ได้ครับสี่ สามสิบสองถูกไหมครับก็ได้เป็นตรงนี้สุดท้ายน้องคิดเลขออกมาก็เป็นหนึ่งหารสามเท่าไหร่ หยาบๆครับ ศูนย์จุดสาม ถูกไหมหนึ่งหารสามเป็น ศูนย์จุดสาม สิบกำลังลบสิบหกเจออีกสองเป็นเท่าไหร่ครับลบสิบแปดถูกไหมครับถอยจุดมาเป็นเท่าไหร่ครับเป็นสามคูณสิบกำลังลบสิบเก้าหน่วยเป็นจูลตอบได้ยังครับอย่างเพราะโจทย์ข้อที่ถามเป็นกิโลจูลระวังนี้ครับเนื่องจากโจทย์ถามเป็นกิโลจูลเอาพันไปคูณไปหารครับ ถูกต้องครับอย่าไม่ตกใจฮะเอาพันไปหารสุดท้ายน้องจะได้เป็นสามคูณสิบ ลบกำลังลบเท่าไหร่ครับยี่สิบสองกิโลจูลเป็นคำตอบของข้อนี้ไม่ยากเนาะอันนี้ basic ธรรมดานะฮะพูดง่ายๆคือยัดสูตรอย่างเดียวอะ <laughs> ใช่ไหมเรื่องการยัดสูตรที่เหมาะสมอย่างเดียวนะแล้วก็ใช้สูตรของ iPhone เพราะมันใช้ง่ายแล้วไม่ใช่สูตรของ Samsung Vivo Oppo แม้ว่าจะมีอ้ำกับอะไรครับเจมจิเป็น พรีเซนเตอร์ก็ตามนะซึ่งเราไม่รู้ว่าอ้ำอยู่ Vivo หรืออ้ำอยู่ Oppo ว่ะ รู้จักอ้ำไหม